เย่เย่เย่พี่พี่ป้าป้านานา เอฟ ซี มื้อนี้ลูกสาวคนโตลูกสาวคนเดียวได้ไปโรงเรียนแล้วค่ะระยะเวลาสองเดือนเต็มๆที่หยุดอยู่บ้านเหงาเหงามื้อนี้ก็ส่งมันแห้งตื่นแต่ตีสี่พุ่นน่ะตื่นมาอาบน้ำแต่งตัว <laughs> แต่ว่าหนูก็ยังบ่ลืมค่ะหนูก็ยังบ่ลืมที่สิไปใส่บาตรนำอีย่าจ๋าแต่ว่าท่าย่างก็สิขยเยกขยเยกแบบนี้ล่ะก็มีหลายคนเนาะ เอฟ ซี เป็นห่วงเพิ่นบอกว่าพยายามให้น้องหัดเดินตรงๆนะคะเดี๋ยวถ้าเดินมันจะเป็นแบบนี้แม่นค่ะดูดิวก็บอกให้ย่างพยายามย่างอยู่แต่ว่าพูดถึงเนี่ยหญิงย่างตรงก็ย่างได้เด้แต่ว่าน้องหมิวนั่งเสียวแหม่ก็คือว่านั่นล่ะว่าก็ต้องใส่เวลานั่งก็บอกว่าหนูก็พยายามเดินตรงแล้วนะแม่มันงอมันยกมันถีบมันหยังได้สุอย่างได้หญิงแต่ว่าเป็นหยังคือต้องกระเพกกระเพกฉันก็บ่เข้าใจ <laughs> มื้อนี้ก็บ่ได้นั่งรถรับส่งรถตู้ไปเด้ค่ะคุณปู่คุณย่าก็ไปส่งด้วยตัวเองเลยเอากะลูกเพิ่นเนาะ <laughs> ฮอดหน้าโรงเรียนก็มีคุณครูมารอรับหลังจากนั้นคุณครูที่ยืนอยู่หน้าโรงเรียนน่ะก็เอามาส่งครูประจำชั้นค่ะพอปู่กับแม่ย่าน่ะบ่ยอมกลับได้หญิงสิรอจนหลานเจ้าของขึ้นไปห้องเรียนพุ่นน่ะเสียบ่คันอยู่ได้ฮอดเวลาเที่ยงนี่อยู่แล้วค่ะ <laughs> ยามมื้อแลงเลิกเรียนมาฉันก็ถามเด้หนูวันนี้ไปโรงเรียนเป็นยังไงบ้างสนุกมากเลยแม่แล้วลูกสาวฉันน่ะก็คือฉันเลยนั่งวางในหูบ่หนูนั่งเล่าเรื่องให้เพื่อนฟังเรื่องที่หนูขาหักน่ะนั่งเล่าเป็นชั่วโมงสองชั่วโมงก็ไม่จบเลยนะหนูชอบมากเลยไปโรงเรียนมันสนุกมากเลยพุ่นนะ <laughs> ก็ได้ตะทองในใจเนาะลูกกูลูกกูคือกูคือกูโอ้ยเนาะนั่งกะบอกกะเล่ากะฟ้อยประสบการณ์ที่ว่าตอนขาหักน่ะให้หมู่ฟังเบิดฉันก็เลยถามเนาะแล้วตอนเที่ยงล่ะใครพาหนูไปกินข้าวก็เพื่อนๆนั่นแหละ สามสี่ คนช่วยกันพยุงว่าซั่นว่านี่ล่ะความน่ารักของเพื่อนๆลูกสาวฉันบางคนก็ซอยถือขวดน้ำบางคนก็ซอยถือซ้อนจังซี่นะนางก็บอกว่าเพื่อนๆหนูมีแต่คนน่ารักแล้วก็ใจดีทุกคนเลยนะแม่รวมทั้งคุณครูด้วยว่าซั่นว่าจากนั้นก็ตัดภาพมาที่ระยองบัดนี้ฉันก็ตื่นอาบน้ำแต่เช้าแต่ว่ามื้อนี้ผู้บ่าวหน้าเอ็นไอก่อนแก้วก่อนค่ำนางก็ไปเข้ากาค่ะมื้อนี้ก็เลยสินอนเอดเลดอาลาดอยู่ห้องเบิดมือนั่นมากอดมาหอมกันใน เอฟ ซี เบิ่งอีกแล้ว <laughs> ก่อนสิฮอดโรงงานฉันก็สิมาแวะตลาดก่อนก็สิย่างแต่แล่นแต่แล่นมารถพุ่มพวงก็มาพ้อบักแตงสิบบาทแล้วก็บักเขือเทศสิบบาทก็สิซื้อไว้แต่ยามมื้อเช้าพุ่นล่ะซื้อไว้ก่อนสิเฮ็ดเมนูใดก็บ่รู้ดอกแต่ว่ามันถูกไง <laughs> จากนั้นก็ตัดภาพมาที่หม้องเฮ็ดงานบัดนี้ฉันก็สิกินน้ำบักเขือเทศแบบนี้แหละซุมื้อเลยมีอ้ายคนหนึ่งเนาะแล้วคอมเมนต์ถามฉันว่าเจ้าลาออกจากงานแล้วบ่คือบ่เห็นคลิปตอนอยู่โรงงานจักเที่ยยังจ้ายังใจเย็นๆก็ดีเด้มานั่งเฮ็ดงานให้เบิ่งแล้วนี่เด้ <laughs> จากนั้นก็ตัดภาพมาที่ตอนแรกเลยบัดนี้คุณแม่เลิกงานเนาะระหว่างนั่งเฮ็ดงานน่ะหญิงคิดยากคิดอยากคิดอย่างหยังว่าตีล่ะบ่มุมเมนูเส้นดอกค่ะอยากกินก๋วยเตี๋ยวเนื้อน้ำตกจังซี่นะแต่ว่าเป็นเส้นหมี่ขาวแบบนี้แหมฉันก็ซื้อมาแบบพิเศษเลยเด้เพราะว่าฉันรู้ว่าต้องมีคนญาติกินนำค่ะเพราะว่าหยังตีอ้ายก้อนแก้วก้อนคำมื้อนี้มันนอนอยู่ห้องเบิดมื้อนางกินหยังหูบ่ฉันถามนะฉันว่าเธอเธอกินข้าวกับหยังฉันก็กินนอกินนมกินหยังเล่นๆแล้วก็ต้มมาม่าเบิดสองห่อว่าซั่นว่าแต่ว่าตอนนี้ฉันหิวข้าว <laughs> และนี่หญิงคนนี้เพิ่นบอกวางได้หูบ่อ้ายก้อนแก้วก้อนคำเจ้าหาเมียแบบนี้มาแต่ไสหาไม่ข่อยจะคนแน่เราเป็นคนจริงใจแล้วก็ฮักครอบครัวมีหยังก็เว้าตรงๆคันมีอีกให้ข่อยจะคนแน่เด้อเอาจริงๆเด้อฉันถามแน่พวกเธอถามบ่ก้อนแก้วก้อนคำบ่มันอยากได้บ่ <laughs> เคยได้ยินบ่คนในอยากออกคนนอกอยากเข้าน่ะว้ายอย่าว่าเด้อหาลังเทียนี่มันพ่ออยากหักคอฉันถิ่มพุ่นนะ <laughs> นั่นเห็นบ่ฉันว่าแล้วมันมาญาติกินก๋วยเตี๋ยวน้ำฉันแต่ก็คือว่าล่ะฉันบ่ค่อยกินหลายนะยามมื้อแลงฉันก็กินแค่จับๆแจ๊บๆนั่นล่ะเอาจริงๆเด้อฉันสิบอกให้บอกก้อนแก้วก้อนคำมันบ่ได้หาเอาฉันเด้พี่ตัดภาพมาที่ฉันพี่ฉันพี่งมหาเอามัน <laughs> เพราะว่าหยังตีในชีวิตฉันฉันโหยหาผู้ชายที่แบบว่าดูแลครอบครัวได้เป็นช้างเท้านาให้ครอบครัวได้จังซี่นะแล้วก็ต้องเป็นคนที่คิดการไกลกว่าฉันพาฉันสร้างพาฉันห่างพาฉันมีพ่อฉันพ่ออายก้อนแก้วก้อนคำฉันก็ตะคุบเอาเลยค่ะ ตัดภาพมาที่ตอนเช้าบัดนี้มื้อนี้อ้ายก้อนแก้วก้อนคำนางก็เลิกตีห้านางบอกว่าในหูบ่เธอบ่ต้องเฮ็ดกับข้าวกับน้ำเด้อเดี๋ยวฉันลงรถรับส่งฉันสิหาจอซื้อข้าวจี้ซื้อหมูปิ้งซื้อหยังนั่นคิดบ่ออกคิดบ่ตกแล้วบัดนี้ตากะเหลือไปเห็นผักบุ้งที่เก็บมาตั้งแต่พร้อมน้องอลีน้องผักกาดพุ่นละก็ผัดผักบุ้งไปเลยสิคะ <laughs> ยายตาหนีมานี่เนี่ยเจ้าผัดผักบุ้งให้ตุข่อยเบิ่งดูดูเออเบิ่งโลดนาตะกี้ฉันแห่งยิ่งก็บอกเธอฉันกินผักบุ้งซุมื้อกินซุมื้อกินจนเบื่อเบื่อจนกลายเป็นมักอ่ะพวกเธอก็ต้องคือกันเบิ่งคลิปฉันผัดผักบุ้งเบิ่งไปเบิ่งไปจนเบื่อเบื่อจนกลายเป็นมัก <laughs> และนี่ค่ะขอบคุณรีวิวจากคุณพี่คนนี้เด้อว่าจะรีวิวครีมเอทใช้ดีมากค่ะหลังจากกลับอังกฤษหนึ่งอาทิตย์ใช้แล้วผิวนุ่มมากๆขอบคุณนะคะที่แบ่งปันความสวยอันนี้รีวิวจากประเทศอังกฤษงื้อใจฟูเลยค่ะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะที่เปิดใจใส่ผลิตภัณฑ์ของเฮาแต่ว่าเอาจริงๆเด้อค่ะผลิตภัณฑ์ของเฮาบ่ได้ส่งต่างประเทศเด้พี่คนนี้เพิ่นสั่งเพิ่นก็ฝากแบบว่าหมู่หิวไปให้จังซี่นะเนี่ยบอกแล้วผลิตภัณฑ์เอทของเฮาดีอีหลีผู้ใดสนใจก็ทักแชทเข้าไปเลยก็สั่นก็ไปที่ตอตอดุจจ๋าพาแซบหรือว่าตอตอร้านค้าดุจจ๋าพาแซบได้เลยค่ะ